และนี่ครับคือ The Next Renaissance นะครับ Beauty Revolution กำเนิดยุคทองแห่งความงามที่ไม่สิ้นสุด สไตล์ Miss Grand อำนาจเจริญ 2024 ครับ ในรอบ Evening Gown Competition กับชุดราตรีสวยๆนะครับจากห้องเสื้อ Grace Bay Bangkok ขอเสียงปรบมือดังๆเลย ชุดราตรีของไทยเราสวยไหมครับ นางงามของประเทศไทยบนเวที Miss Grand สวยไหมครับ นี่เป็นแค่เพียงระดับจังหวัดเท่านั้นนะ คุณลองนึกดูครับ ถ้าครบ 77 จังหวัด บนเวที Miss Grand Thailand ปี 2024 จะสวยงามและยิ่งใหญ่ขนาดไหน ฝากติดตามช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ และช่วงเวลานี้ครับ ทั้ง 13 คน present ชุดได้ดีมากๆ และสวยมากๆ ทั้ง 13 ชุดเลยทีเดียว ช่วงเวลานี้ครับ ก่อนที่จะไปประกาศรางวัลต่อไป เรามีรางวัลพิเศษรางวัลนี้กันก่อนเลย กับรางวัลขวัญใจสื่อมวลชน Miss Photogenic สำหรับน้องที่ถ่ายรูปขึ้นมากที่สุด ถูกลงคะแนนและเลือกโดยพี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนครับ จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่ง และสำหรับผู้ได้รับรางวัล Miss Photogenic ในการประกวด Miss Grand อำนาจเจริญ 2024 ได้แก่หมายเลขอะไรครับ และรางวัลขวัญใจสื่อมวลชน Miss Photogenic ได้แก่ MGA 01 ครับ สนุกเบญจนัทอักษรศรีครับ โอกาสนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับสำหรับแม่แขกคุณณภัทรโมสิกา Official Makeup Artist ประจำกองประกวด Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ขึ้นมอบสายสะพายครับ ได้ยินมาจากข้างล่างนะ บอกว่าคุณมอบสายสะพายนะครับ นี่คือ Miss Photogenic อีกหนึ่งคนครับ สวยงามเช่นเดียวกัน ยินดีด้วยครับ และขอเรียนเชิญด้วยนะครับสำหรับคุณอาซักคานอับดุลกานาน ผู้บริหารจากห้องเสื้อ Grace May Bangkok ขึ้นมอบเงินรางวัลครับ นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะครับของชุดราตรีสวยๆทั้ง 13 ชุดเลยครับ สามารถติดต่อได้เลยทางเพจ Official Grace May Bangkok ครับ และนี่นะครับคือ Miss Photogenic ของเรายินดีกับน้องสนุกด้วยนะครับ และต่อกันเลยนะครับกับรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัล กับรางวัลฉัตรอินฟลูเอนเซอร์ครับ ซึ่งรางวัลนี้นะครับสนับสนุนโดยเครื่องสำอางฉัตรคอสเมติกครับ